คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ 2 to Fun เกม Xpander ค่าย Hacksaw อีกแล้วนะ ติดใจเมื่อวานแตกแสน วันนี้ก็เลยมาอีกแต่งบน้อยครับ 21K เดี๋ยวใจเย็นขอดูหน่อยดูตรงไหน ข้อมูล Double up คืออะไรสัญลักษณ์เพิ่มเป็น2เท่า จะเพิ่มตัวคูณปัจจุบันเป็น2เท่าสูงสุดคูณ128อันนี้คือ ขยายตัวคูณสูงสุดถึง4คูณ4สัญลักษณ์ F FS หรือ F5 วะเนี่ย อ๋อ free spin FS ครับย่อจาก free spin 1 up คืออะไรไม่รู้ว่ะ ไป อ่านไปเท่านั้นแหละแม่งไม่รู้เรื่อง มาไม้แรก 3,200 ครับ bet 25จัดไป เอ้ามันมีคูณ2อยู่ตรงกลาง แล้วมันขยับมาตรงนี้ เพื่อ นี่ไงมี free spin 3อันคูณ2ขยับมาตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงมีขยาย อะไรวะ มันมีขีดตรงนี้ด้วยนะ อ๋อขีด free spin 1 up คืออะไร1 up คือเพิ่ม จำนวน free spin ใช่ไหม double up คูณ4มีขยายอะไรบ้างวะ แล้วเดี๋ยวกูได้มากี่บาทแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยอ๋อเนี่ยเพิ่ม free spin ครับ คูณ4ขยายขึ้น อะไรปะ เอาหายทั้งจอ4คูณ5เป็น20มันจะคูณเฉพาะตรงที่มันอันนี้เหรอ งงนะ เฮ้ยอ่ะ1 up เพียบเลยโอเคยังไปต่อครับ กระดิ่งไม่ได้ระฆังไม่ได้ เลข7โอ้โหเสียดายว่ะมันไม่โดนตัวคูณอ่ะ เฮ้ยขยายว่ะ อ๋อมันเริ่มจะโหดตอนนี้นะ มันน่าจะเริ่มโหดตอนที่ว่าตัวคูณมันขยายได้ใหญ่เอ้ยโอ้โหตัวยู ไม่โดนครับ แต่ว่าเรายังไปต่อเฮ้ยมี y ได้เลข7คูณ4เป็น25ขยายอีก อ๋อนี่ไงไอตัวขยายมี3อันข้างบนตรงนี้นี่เห็นยัง คือต้องสะสมตัวขยายไอกากบาทเมื่อกี้ให้มันได้ครบ3อันไว้มันถึงจะขยายใหญ่ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องให้ได้ตัว อัพเนี่ยเยอะๆครับ เพื่อที่จะ มีโอกาสอยู่รอด แล้วก็รีบให้ตัวนี้มันขยายเร็วๆแล้วตัวคูณมันเพิ่มยังไงวะ อ๋อต้องได้ไอตัว double ตัว double ตัว double เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เลข7ผมไม่รู้ ว่ามันจะ เอ้ยจบเอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งชีวิต500อะไร500เออแล้วไงต่อ ยังได้อยู่ เฮ้ยนี่ไงตัวคูณ เชด ไอเชี่ยเอ้ย จบแม่งคูณ16ไม่ได้ใช้ เข้าใจแล้วเข้าใจละโอเคมา ขาดทุนไปก่อนมาแรก สูงสุดได้คูณ128ถ้ายิ่งคูณยิ่งใหญ่ตัวไอ้นี่ยิ่งเยอะ ก็จะยิ่งแตก เข้าใจละไปครับ แตงโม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 ลูกโตๆรสหวาน มารับประทานถูกอกถูกใจนี่ไงขยาย1 2เห็นไหมขาดอีก1มันถึงจะขยายนะ ลงมาดิ ไม่ลงว่ะ โอเคขยายปุ๊บ เป็น2คูณ2แต่ free spin ต้องมานะ กริบ ตัวขยายมาครับ แต่ double up double up ไม่โผล่เลย free spin ก็ไม่โผล่เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้มา2ขยายด้วย โอเค แต่ยังคูณ2อยู่เลยครับ เพชร ยังไม่รู้เลยตัวอะไรแพงสุดลืมดู นี่ไงตัวคูณมาแล้วคูณ4เพชรน่าจะแพงนะ หรือเปล่าวะ แต่จะจบแล้วครับ เชียร์แล้วไง ไหวปะเนี่ย รอบสุดท้าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉากไปอย่างสงบ เฮ้ยมันอยู่ ได้ลุ้นดิ มันมีอะไรให้แบบได้ลุ้นเยอะดิ ไปไปไป ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ขยายมา อยากเห็นแบบขยายเต็มจอครับ เป็นไปได้ไหม มาอีกหนึ่ง เพชร อ้าว เอาละกู เพื่อ งานหยาบ มาสองรอบครับ คูณ8แล้วนะ ขยายมาหนึ่ง เอาชีวิตมาหน่อยครับเอาชีวิตมาหน่อย อย่าเพิ่งจบนะ เอาชีวิตมาหน่อย ไอ้บ้า โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ชีวิตมาหน่อย คูณ32ครับ มึงจะขยายทำไมในเมื่อมึงไม่ได้ไปต่อ คูณ32เงินวังก้อนโต มันอยู่นะแต่เจ็บทุกตาเลยว่ะ ขึ้นไปหน่อยนึงไป 3,870 เฮ้ยเอาลงมาสักอย่างดีวะ เฮ้ยมึงจะขยายมึงจะคูณมึงจะชีวิตอะไรก็มาก่อนดี โหเพชร600อ่ะมึงไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ได้คูณอ่ะ ดูดิไม่มีอะไรลงมาเลยครับ โอ้ตายแล้วตานี้น่าจะยับ เฮ้ยได้เลข7อยู่นะคูณ4โอ้7.50 บาท น้ำตาชิไหล เฮ้ย คูณ16แล้ว รอบสุดท้าย หรือยัง เพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิต2ชีวิต ขยายไป สวย มันเริ่มใหญ่แล้วมันเริ่มใหญ่แล้วคูณ16แล้วครับ เลข7ไม่ถึง300อะมึงไม่ถึง มันไม่เข้ามาในกรอบครับ เฮ้ยรอบสุดท้าย ไอ้ จบเฉย ทำยังไงจะแตกวะ แต่เมื่อวานก็อย่างนี้แหละทรงๆแบบนี้แหละงงๆเล่นไปงงไป แตกแสนเฉย ผมงงกับมันว่ะบางทีมันก็ใช้ไอ้ขีดข้างบนนะบางทีมันก็ไม่ใช้ว่ะ แปลกๆ คืออะไร คูณ4ละขยายละ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช้ทำไมมันถึงไม่ใช้ผมไม่เข้าใจนะ เห็นไหมขีดเราไม่ลดนะครับจากเมื่อกี้ แต่นี่ลด เพชรได้ไหมฮะไม่ได้ ขยาย ดูนะเหลือขีดหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมไม่ใช้งง อ้าว เรียบร้อยมั้งกูเฮ้ยยังได้อีกหนึ่งชีวิตครับขยายเอ้ย เริ่มใหญ่แล้วครับ4 คูณ 4แล้วครับ เพชรสวย15 คูณ 8ไอเวน เนี่ยไม่ใช้เห็นปะ เอาเร็วเอาชีวิตมาหน่อย เอาพลังชีวิตมาหน่อย จะจบแล้ว จบจริงๆไม่แตก เชี่ยเหลือ 8,000 แล้วเนี่ย ถือซ่อมมาลองวิชาแล้วกันลองของถ้ามันไม่แตกนะ เอาชีวิตมึงมาตั้งแต่ตอนนี้มันก็ยังออกได้ใช้อยู่นี่หว่า สวยครับ ขยายแต่หัววันไป ชีวิตมาเพิ่มเป็นอมตะ ขยายหัววัน ขยายไป เนี่ยไม่ได้ใช้พลังชีวิต โคตรงง ขยายไป เพชร เฮ้ยตัวคูณมาแล้ว ขยายไป ขยายไปแบบนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ใช้พลังชีวิต อันนี้ไม่เข้าใจครับอันนี้ไม่สามารถอธิบายได้ ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ตอนนี้ดูดีนะ พลังชีวิตไม่ลดเลยตัวคูณก็ขยายรัวๆตอนนี้ขาดแต่ตัวคูณครับ4คูณ4แล้วครับ เนี่ยไม่ได้ใช้ด้วย คือมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งปกคลุมไอ้บริเวณเนี้ยเยอะๆนึกออกปะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกเรื่อยๆครับ มันได้องุ่นต่อเนี่ย เอาขยายมาอีก เพชรได้ไหมเพชรไม่ได้เหรอ เชอรี่ไม่ถึงว่ะ เอาพลังมา เอาขยายมาเอาคูณมาเอาทุกอย่างกูโลภเพชร เฮ้ยเริ่มไม่ให้อะไรแล้วครับพลังชีวิตก็จะหมด มาอยู่ เพชร เชอรี่600แม่งเหมือนเกมไก่เลยนึกออกแล้ว เหมือน Chicken Escape เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรวะ Chicken อะไรวะ Chicken Drop ที่ต้องตามล่าหาบัวรดน้ำต้นไม้กับ ใบ clover คล้ายๆกันครับ แม่งรอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยยังได้ level up มาอยู่ แต่มันไม่พ้น4คูณ4เลยว่ะ เฮ้ยเลข7เกือกม้า พลังชีวิต จบ ตานี้ดูดีสุดแต่ก็ยังไม่ถือว่าแตก มันแตกยังไงวะ ขึ้นไปดิ 4,500 ได้2ตาไป ขยายมา2อ้าว ชีวิตกูจะหมดแล้วเนี่ย ตัวคูณ 8 เออ คูณ16แล้ว สูงสุดคูณ128ซึ่ง คูณ32แล้วครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม เฮ้ยเลข7เฮ้ย คูณ64แล้วครับเหลือรอบสุดท้าย อย่าเพิ่งจบเถอะขอร้องล่ะเฮ้ยได้ตัวยู 22,000เออมันต้องแตกแบบนี้ มันต้องแตกแบบนี้ เวท อย่าเพิ่งจบได้ไหมเอาพลังมาหน่อย เอาพลังมาหน่อยคูณ64กูเสียดาย อึ๊บ โอเครู้เรื่องค่ายนี้แม่งเอาเรื่อง พอแตกแล้วก็บอกว่าเอาเรื่องไงพอไม่แตกแล้วก็บอกว่ามันกาก <laughs> แยกย้ายดิครับรออะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน โอเคบ๊ายบาย